สวัสดีครับชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบายboopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์คลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมังกรลัคนามังกรในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันหกสิบหก นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในคลิปนี้นะครับจะสโคปถึงในเรื่องของวันวาเลนไทน์ด้วย เพราะว่ามันเป็นช่วงประมาณ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์เนาะก็จะยังกินในช่วงของวันวาเลนไทน์เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะมีไพ่บอกอย่างไรกันบ้างกับความรักความสัมพันธ์ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ห้าไม้ แล้วก็เป็นไพ่หนึ่งดาบ อัศวินถือถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ The Hermit ไพ่ Seven of Cups นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ สี่เหรียญ The Hierophant ไพ่ Four of Wands แล้วก็เป็นไพ่ Seven of Swords อ่ะ Seven of Wands นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ Devil อิทธิพลใต้สำรับได้เป็น Queen ถือไม้ ไพ่เนี่ยถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกัน ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่หนึ่งดาบ หนึ่งดาบเนี่ยเป็นตัวตนแปลว่าประกาศศักดาเลยว่าตัวคุณเองมีโอกาสที่จะมีชัยชนะความสำเร็จกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกับในเรื่องของความรักนั้นประสบความสำเร็จได้ ถ้าคุณอดทนอดกลั้นและมีความพยายามนะครับ กับในเรื่องของการที่อยากจะต่อสู้อดทนเพื่อความรักความสัมพันธ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกุมภานี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างดี แต่ว่าหนึ่งดาบเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรค แต่คุณสามารถเอาชนะปัญหาได้ และก็ประกาศศักดาได้อย่างที่เหมือนแม่มดคนนี้กำลังชูดาบขึ้นไปเหมือนกับชูถึงชัยชนะความสำเร็จนะครับ มันคืออ่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้ตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้น หรือเอาชนะใจเขาก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกัน แต่ดาบเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันก็มีข้อเสียอยู่สองข้อเล็กๆ ข้อหนึ่งคือนะครับมันก็ต้องผ่านปัญหาและอุปสรรคไปได้ก่อน ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองคือคุณจะต้องพยายามควบคุมเรื่องของ passion อารมณ์ความรู้สึกบ้าง เพราะว่า ไพ่ดาบมันหมายถึงไพ่ของการใช้อารมณ์ด้วย ดังนั้นเนี่ยมันขึ้นเป็นตัวตนเนี่ยแปลว่าเราก็จะใช้อารมณ์ในการคิดในการตัดสินใจ มันจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุคคลแล้วแต่พื้นดวงของตัวคุณเองนะครับไพ่แค่บอกว่าอย่าเพิ่งใช้อารมณ์มากจนเกินไป อย่าเพิ่งเร่ง อย่าเพิ่งรีบจนเกินไป เพราะธาตุลมเนี่ยนะครับเป็นธาตุที่แบบรีบคิดรีบตัดสินใจเหมือนหุนหันพลันแล่น คิดอะไรแล้วแบบรวดเร็วว่องไวก็ต้องพยายามดูสถานการณ์ไปด้วยอีกสักนิดหนึ่งเนาะ ไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับ คุณเองอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีความสุขความสมหวังได้จากไพ่สี่ สี่ไม้สี่ไม้หมายถึงข่าวดีการเฉลิมฉลองเห็นไหมครับ เป็นแม่มดทั้งหมดสี่คนมาเหมือนกับชูไม้กระทาเนี่ยเห็นความสำเร็จเนาะแล้วก็มีเหมือนงานปาร์ตี้อยู่ข้างหลังเห็นไหมครับ มันเป็นการเฉลิมฉลอง มันเป็นความมั่นคง มันเป็นความแบบเขากับคุณอาจจะดูปรับเข้ากันได้ ถ้าเรามีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองให้ได้ แล้วตัวคุณเองจะได้รับในสิ่งที่ดี ไพ่เนี่ยแนะนำว่าตัวคุณเองควรจะต้องพยายามเป็นราชินีธาตุไฟนะครับ ก็คือราชินีธาตุไฟก็จะเป็นราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู เป็นราศีธาตุไฟ ถ้าเราพยายามเหมือนกับแต่งลุคหรือทำตัวเองให้ดูดี มีคุณค่า มีเสน่ห์นะครับ สังเกตดูว่าราชินีเนี่ยใส่ชุดสีแดงใช่ไหมครับ สีแดงมันคือสัญลักษณ์ธาตุไฟก็คือ passion เนาะ แล้วก็นั่งอยู่บน มังกรสัตว์พูดโบราณเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของธาตุไฟเช่นกันเนาะ ก็มีช่อดอกไม้ด้วย แปลว่าเป็นการนิยมชมชอบ แปลว่าถ้าเราพยายามแต่งตัวให้ตัวเองดูดี มีเสน่ห์นะครับ ออกสังคมหน่อย อาจจะดูเหมือนเป็นอะไรที่ดูหรูหรานะครับ ทำให้เหมือนกับอาจจะพิชิตใจเขาได้มากขึ้น หรือมีแรงดึงดูดกับในเรื่องของ passion ของเขามากขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้ ทำให้คุณกับเขาเนี่ยมีการเติมเต็มความรู้สึกดีๆต่อกันและกันได้ นั่นก็คือไพ่ราชินีถือไม้กับสี่ไม้ก็คือความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำ มันจะมีโอกาสมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ไปแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างดี แล้วก็มี passion ดึงดูดของกันและกันได้มากขึ้นด้วยเช่นกัน ทำให้เขาอาจจะมีความรู้สึกที่แบบ เข้าหาคุณมากขึ้นจากไพ่ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน มีโอกาสนะครับ อาจจะใครที่ดิวรักอยู่นะครับ ดิวอยู่รักอยู่หรือชอบกับคนที่เป็นคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็มีโอกาสที่เขาจะเข้าหาเรานะครับ แล้วก็อาจจะมีความสุขความสมหวังร่วมกันในท่ามกลางของวันวาเลนไทน์นั่นเอง เขาอาจจะมามอบอะไรให้กับตัวคุณ ทำให้คุณมีความรู้สึกดีนะครับ ความรู้สึกที่เหมือนกับแบบทำทำตัวเองให้ดูดีมีคุณค่าก่อน แล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่เขาจะให้บางทีเขาอาจจะให้ commitment ก็ได้ บางคนอาจจะได้ในเรื่องของเอ่อช่อดอกไม้เห็นไหมครับ ราชินีถือไม้เนี่ยได้ช่อดอกไม้ บางทีคุณอาจจะได้ช่อดอกไม้ ได้ของขวัญในวันวาเลนไทน์อาจจะเป็นสร้อยข้อมือ เป็น จี้นะครับหรือเป็นอะไรแบบเนี้ย เอ่อก็อาจจะเป็นไปได้สร้อยคอแหวนอะไรแบบเนี้ยแทนใจก็อาจจะเป็นไปได้เนาะก็มีโอกาสที่จะได้รับค่อนข้างสูงเหมือนกันเนาะแต่นะครับไพ่ขึ้นมาดีมันก็มีข้อที่ดีแหละแต่มันก็มีไพ่เสียเนกาทีฟมาบ้างที่อาจจะต้องระมัดระวัง ทีนี้เรามาดูกันว่าเมื่อกี้เป็นไพ่ที่ดีใช่ไหมครับที่เราอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่ดีสามารถที่จะลงตัวและได้ commitment หรือได้ในเรื่องของแก้วแหวนเงินทองได้ในลักษณะของสิ่งแทนใจในวันวาเลนไทน์อะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้แต่นะครับใครที่กำลังมีปัญหาใครกำลังมีประเด็นใครกำลังมีความรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ดูยากลำบากหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ บางคนก็เข้าใกล้ความสำเร็จแล้วนะจากไพ่ใบนี้เลยเจ็ดไม้อดทนต่อสู้พยายามและพยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูดีมีเสน่ห์เหมือนกับราชินีถือไม้ก็จะทำให้คุณพิชิตใจเขาได้นะครับสำหรับใครที่พยายามอดทนอีกนิดหนึ่งก็จะสำเร็จแล้วแต่ใครที่กำลังรู้สึกว่า พยายามก็แล้วนะครับหรือพยายามที่จะพูดโน้มน้าวใจพูดดีๆก็แล้วพยายามทำอะไรให้ดีๆก็แล้วแต่มันยังไม่ค่อยเป็นผลอะไรแบบนี้ก็อย่าเพิ่งตื้อมากจนเกินไปเพราะว่าไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าคุณเองนะครับอาจจะมีความรู้สึกลังเลเซนซิทีฟในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกจากไพ่ใบนี้เลยเจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยคืออารมณ์ความรู้สึกที่เราค่อนข้างที่จะแบบเหมือน เอ่อเอาง่ายๆไพ่ใบนี้คือไพ่มโนอ่ะก็คือไพ่ของการคิดการตัดสินใจความไม่แน่นอนความไม่ชัดเจนในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองด้วยนะครับไม่ใช่เขาด้วยเป็นตัวเราเองเพราะเราอาจจะมีความรู้สึกที่แบบคิดเยอะคิดมากเอ๊ะแบบนี้แปลว่าเขาไม่ว่างเอ๊ะแบบนี้แปลว่าเขาไม่รักเอ๊ะแบบนี้แปลว่าความรู้สึกแบบมันจะมีความรู้สึกที่สงสัยมากมายนะครับที่แบบไม่กล้าตัดสินใจว่าตกลงนี่คือเขามีความรู้สึกแบบรักเราจริงหรือว่าเขาแค่โฟกัสเรื่องของสิ่งอื่นมากกว่าอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องแบบเหมือนค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างแรกเลยคุณต้องรู้จักที่จะต้อง balance แล้วก็สมดุลในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองก่อนอีกสักพักหนึ่งจากไพ่ The Hermit The Hermit แปลว่าไพ่ของการทำสมาธินะครับเหมือนแม่มดคนนี้กำลังทำสมาธิหน้ากองไฟกองไฟมันหมายถึง passion มันหมายถึงสติปัญญามันหมายถึงความรู้ก็ได้ถ้ามีกองไฟขึ้นมาเนี่ยแปลว่าเราสามารถที่จะคิดและตกผลึกในเรื่องของอาการร้อยเรียงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีเนาะถ้าอะไรที่มันเป็น negative อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่แบบบาดหมางใจกันความรู้สึกไม่ไม่เข้ากันนะครับอันนี้มีไพ่ ห้าไม้ ห้าไม้นะครับมาพร้อมกับสี่เหรียญอันนี้ต้องระมัดระวัง บางคนอาจจะมีความยึดติดมีการทะเลาะเบาะแว้งกันมีในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคบางคนก็อาจจะแบบกำลังต่อสู้กำลังต่อต้านทุกวิถีทางมันอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ดูแย่ลงอีกนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ถามว่าทำไมถึงมันถึงแย่ล่ะอ่ะก็เราทำไม่ถูกกันอะนะครับคนหนึ่งต้องการแบบหนึ่งคนหนึ่งต้องการแบบหนึ่งมันก็อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ดูไปต่อกันยากนิดหนึ่งเพราะอาจจะมองกันคนละมุมมองกันนะครับเช่นคุณอยากได้คอมมิตแต่เขาอาจจะอยากเป็นอิสระอาจจะยังไม่อยากได้ความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนโอเคหรือดีอะไรก็แล้วแต่เขา นะครับมันเป็นเหตุผลของเขาแต่ไพ่บอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ mindset ในเรื่องของอารมณ์การคิดการตัดสินใจหรือในเรื่องของเคมีอาจจะดูไม่เข้ากันในสลับบางครั้งก็อาจจะเป็นไปได้มันก็อาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะดูเหมือนกับไม่โอเคในระดับที่เราต้องทะเลาะกับเขาอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ การที่เราทะเลาะกับเขามันก็เป็นเรื่องปกติแต่มันจะมากหรือน้อยอยู่ที่อารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ในเรื่องของการที่เราเข้าไป ตื้อเขามากแค่ไหนเข้าไปแบบ จัดการเข้าไปอะไรกับเขามากแค่ไหนอ่ะมันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับที่เราจะ action กับเขามากแค่ไหน บางคนเนี่ย action มากเกินไปเขาก็ไม่ชอบเพราะว่าบางทีเราก็ยึดติดบางทีเราก็มีความรู้สึกกดดันกับความรู้สึกแล้วก็กดดันเขาด้วยอะไรแบบนี้เป็นต้นหรือบางคนอาจจะมีลักษณะของความคิดหรือมีทัศนคติในบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะทำให้เหมือนกับสวนทางกันกับเขามีไพ่ The Devil มาด้วย The Devil เนี่ยมีอยู่สองความหมายความหมายแรกคือเขาอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะมีเอ่อ third party ในสำหรับบางคนหรือบางคนอาจจะเป็นความรู้สึกหลงไหลความรู้สึกคลั่งไคล้กับในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของเอ่อวันวาเลนไทน์อะไรแบบนี้ก็ได้ซึ่งอาจจะแปลว่าคุณหรือไม่ใช่คุณก็ได้ถ้าโชคดีแปลว่าคุณถ้าไม่โชคดีก็แปลว่าเป็นเป็นคนอื่นมันก็อาจจะทำให้ตัวเราอาจจะดูเหมือนมีปัญหาแล้วก็มีความรู้สึกที่อาจจะดูเรียกร้องในเรื่องของคอมมิตได้นะครับเพราะมันมีไพ่เจ็ดหมายด้วยก็คือความอดทนความพยายามมันหมายถึงว่าเราก็อาจจะพยายามเอาชนะหรือพยายามที่จะนี่ไพ่ชนะมาคุณมีโอกาสชนะนะแต่อยากจะบอกว่าบางทีแล้วคุณก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆดูค่อยๆศึกษาค่อยๆทำ balance แล้วก็สมดุลกันไปนะครับเพราะว่าไพ่ The Hermit และไพ่ The Hierophant มาบอกว่าถ้าเรารู้จักที่จะสมดุล balance ตัวเองให้ดีพอแล้วก็มีความรู้สึกที่ปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดค่อยๆเป็นค่อยๆไปความรักความสัมพันธ์ของคุณยังสามารถที่จะต่อติดกันได้ยังสามารถที่จะมีความสุขความสมหวังได้เราจะต้องพยายามนิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหว เหมือนแม่มดคนนี้กำลังทำสมาธิอยู่ในป่านะครับ ที่มันเหมือนกับไม่มีใครเลย แต่ว่ามันเงียบสงบแล้วมันทำให้เราคิดอะไรได้ ตัดสินใจอะไรได้ดีกว่า แล้วก็ไพ่ The Hierophant เนี่ยเป็นไพ่ของการปรับของการทำสมดุลการทำ balance แล้วก็ในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆทำโยคะก็ได้ ตามหน้าไพ่เขาบางเอ่อเขาเหมือนชี้แนะให้เราว่าถ้าเราทำโยคะมันก็อาจจะทำให้เรามีสงบจิตสงบใจหรือมีความรู้สึกที่นิ่งแล้วก็เงียบมากขึ้นทำให้เราอาจจะมี ความคิดหรือการตกผลึกอะไรได้มากขึ้น หรือมีความรู้สึกที่ไม่ได้เร่งไม่ได้รีบจนเกินไปทำให้ความกดดันความรู้สึกสิ่งต่างๆนั้นอาจจะดูคลี่คลายไปแนวโน้มทิศทางที่ดี อย่างที่ไพ่บอกว่ามันยังมีโอกาสที่เขาจะให้ในสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็น commitment หรือเป็นในเรื่องของของแทนใจในวันวาเลนไทน์ถ้าเกิดคุณรู้จักที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงและเข้าใจและเรียนรู้กันให้มากขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็พยายามทำให้ตัวเองดูดีมีเสน่ห์เหมือนราชินีถือไม้ ก็จะมี passion ในการดึงดูดให้กับตัวคุณเองมากขึ้นทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีโอกาสที่จะลงตัว แล้วก็มีการเฉลิมฉลองกันในช่วงของวันวาเลนไทน์แล้วก็มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังได้ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกุมภาเช่นกัน ก็พยายามค่อยๆศึกษาค่อยๆดูกัน แล้วก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแล้วทุกอย่างจะมีโอกาสของความสุขความสมหวังในช่วงของวันวาเลนไทน์นะครับ ก็อย่าคาดหวังจนเกินไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถ้าเขาไม่อินเราก็พยายาม รักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองให้มากๆ แล้วก็ดึงดูดด้วย passion มากๆ แล้วจะจะทำให้ตัวคุณมีความสุขมากกว่าที่เป็นก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ